นี่ค่ะ ช่องเกษตรหลังบ้านค่ะ เลี้ยงแหนแดงเลี้ยงเป็ดลดอาหารต้นทุนแหนแดงถ้วยนี่ค่ะ เดี๋ยวสิเอามาลวกมา
กินกันนะคะ ลวกแล้วแล้วดอกมันก็น้อยน้อยดอก
ทอดไข่ใส่แหนแดง อืมแซ่บแซ่บแซ่บ บ่ได้มีรส
กินโซ่กินโซ่พร้อมบ่
บ่ได้มีรสชาติของแหนแดงเลย มีแต่รสชาติไข่ คือไข่ทอดธรรมดานี่ แหนแดงน่ะก่อนสิลวกก็ล้างซะก่อน ลวกแล้วก็ล้างอีก อืม กินข้าวกับทอดไข่ใส่แหนแดง แต่บ่มีรสชาติของแหนแดงเลยเป็นคือจั่งทอดไข่ใส่ผักต้นหอมธรรมดานี่ล่ะ แซ่บพี่น้อง